ครับสวัสดีครับมืดๆหน่อยนะครับอ่ะ พี่จะของพี่ก่อนนะครับเสร็จกองโอเค เริ่มไม่โอเคแล้วโอเคแล้วนะครับโอเค วันนี้ทำสิ พี่ นะครับ ความรักตั้ง ที่ตั้งกล้องเอามาตั้งเลย โอ้โห สวัสดีครับทุกคน วันนี้ พี่ก็จะให้คำตอบ one two พี่ก็จะให้คำตอบก็คือ อะไรนะภาษาอังกฤษนะครับท่านผู้ชมใครที่ดูแล้วและยังไม่นี่ก็ ขอโทษด้วยนะครับ ทุกคนครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันนะครับทุกคนรู้ไหมรู้แล้วนะครับเพราะว่าพี่บอกไปเมื่อกี้มาเรียนภาษาอังกฤษนะครับ พี่จะมาดูให้นะครับ นี่ครับจะจดประกาศจดประกาศนะครับ เอาเลยนี่นะครับ ปากกา ทำยังครับ นี่นะครับนี่นะครับ อันดึงเดี๋ยวนะ อันดึงปากกาเข้าก่อน ปากกาเปิด แล้ว มาเขียนวันชุดชีเคโก้กันนะครับ วัสรุนมิงกันนาดวง ยันไร มวยชิมที่พี่อ่านไปเมื่อกี้ก็คือป้ายรถเมล์เบอร์45และนี้พี่ อันนี้ก็จะมาตอบ ยูทันบิสมยาลุยยีบิเทียเลวชิวเลยูริสเมียนยัย ก็อ่านคำนั้นเหมือนกันนะครับ ไปรถเปียโลนแยมนะครับ อันนั้นก็น่าจะใช่เลยนะครับอันนั้น วันไมโลชิบริยาวอะไรอยู่เยสอยู่ใหญ่ครับ ไปว่า5:10ตรงไป ตรงเป๊ะนะครับ สุดๆ นะครับ นี่เนาะ5:10ต้องเป็นยังไง 50.2 เลขที่จุดมี2อันแล้วก็10 1 2 1แล้วก็10นะ1กับ0นะครับ พอดีเลย ตอนนี้ลมแรงไม่พัดมาเลย ภาษาอังกฤษ จีนบ้างนะครับเมื่อกี้ภาษาอังกฤษไปแล้ว เงียบเงียบแล้ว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 เสียว แล้ว ตรวจแบบ กองจะตกแล้วนะครับ อะไรเกียร์ข้างบนก็ได้ ครับ เอาวางข้างบนนั้นก็ได้ กองจะตก หอดบ้างเวลาเขายังคิดถึง2 2 1 1 2ให้กลับลำ แต่ก็หูดิไม่ให้ทุกคนดูดีกว่าแล้วทุกคนจะเสียงกองเอา พี่เอาโชว์นี้ให้ดูก่อนนะ ให้ดูใกล้ๆกล้องนะเดี๋ยวพี่เขียนนี้เสร็จพี่จะเอามาให้ดู ทุกคนครับพี่ปิดไว้ก่อนนะ เปิดแล้วมาแล้วครับ พี่เขียนเสร็จแล้วมาดู นี่ ไอ้พวกนี้เลยที่พี่เขียนเสร็จแล้ว ทำสองข้างปรับลำแบบ อีกแป๊บนึงนะทุกคนครับพี่จะทำจริงๆทำให้น้องๆดูได้ จะถึง พี่ขอเขียนแป๊บนึงนะครับแล้วพี่จะเปิดให้น้องๆนะครับ โอเคครับ ปล่อยปากกา ไว้ตรงนี้ ปล่อยปากกาไว้ตรงนี้แล้ว ปากกา เสียบไว้แล้ว ปากกาไว้ตรงนี้แล้ว ปากกา ไว้ตรงนี้แล้วพี่ไปทำอะไร ปากกาไว้ตรงนี้เลย ปากกาหลุดมาเลยก็แสดงว่าพี่เอาไปทำเล่นนะครับ ความล้างตังหนึ่งสองห้า วันนี้เราก็ปิดไปก่อนนะครับพี่ง่วง ค่อยเจอกันนะคะ ความมา หัวเปิ้งมีสอง ขอบคุณที่เข้ามาเป็นเรื่องราวในชีวิต น้องบอกเคียงว่าเรื่องของเฮาสิจบลง ในตาแม่สิหูสึกว่ามันเร็วเกินไป แต่บอกยังบ่ได้ แล้ว อย่างน้อยนั้นก็เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่จะได้เรื่องในใจน้องไม่ว่าสิโดนฝังใจ อย่างน้อยน้องก็ได้มีความทรงจำมากมายขอขอบคุณหลายๆที่เข้ามา เป็นรอยยิ้มมีวันที่ท้อมีวันที่ร้องบ่มีไผ มีวันที่ใจอ่อนล้า แม้มือนี้ กันจากว่า วันดีที่สุดในชีวิตน้อง เมื่อกี้ทุกคนถามว่าเสียงใครเสียงพี่นั่นเอง <laughs> พี่ดัดเสียงเอา <laughs> ขอปิ้นงานก่อนนะครับมาดูปิ้นงานมาดูที่ปิ้นงาน นี่เครื่องปิ้นอยู่ดี พอดูก็ได้แล้วนะครับ ขอบคุณที่เขามาเป็น เรื่องราวในชีวิต น้องบอกคิดว่าเรื่องของเราจบลง ในตา แม่สิหูสึกก็มาเร็วเกินไป แต่ว่ายังอีกยังรอ ขอเป็นงานอีกก่อนนะครับ อีกแล้ว อย่างน้อยนะครับมันก็ไม่เพราะมันมีตัวเลขอย่างนี้ใช่ไหมครับ มันจะปริ้นให้มันกลับเป็นตัวเลขไม่ได้ ครับปริ้นไปเลยปริ้นปริ้นปริ้นแป๊บ นะครับ ทุกคนบอกว่าผมอยากลาแล้วครับเสียงพี่ เราเพิ่งลากันไปสิครับ โอเคนะครับ ได้ยินเสียงใช่ไหม ทุกคนครับ เดี๋ยววันนี้พี่ขอไปก่อนนะครับพี่ง่วงมากเลยตอนนี้ไปแล้วนะครับ